มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นนทบุรีอ่วมหนัก พายุฝนกระหน่ำ ทำโครงหลังคาล้มทับบ้าน พังห้าหลัง ต้นไม้ล้มระเนระนาด เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ แปด สิงหาคม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนางสมมาตรจุงวง อายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อาชีพขายข้าวแกง อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองทับหกร้อยยี่สิบห้า อยู่ที่หมู่บ้านปอผาสุกนิเวศ หมู่ที่ สาม ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี บอกว่าเกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรง ทำให้หลังคาบ้านที่เป็นกระเบื้องเปิด และก็ได้รับความเสียหายหลายหลังเลยค่ะ จึงได้แจ้งนางกาญจนาเจริญนนทสิทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองบางบัวทอง นางสาวพรเพ็ญอยู่สุข ผอ.กองสาธารณสุขเทศบาลเมืองบางบัวทอง นายพีรวัฒน์ สินทุสุวรรณ สทเขตหนึ่ง และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบางบัวทองลงพื้นที่สำรวจความเสียหาย จากการสำรวจพบว่าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น สร้างติดกันประมาณ ยี่สิบ หลัง ซึ่งบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองทับหกร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสองทับหกร้อยยี่สิบเก้า รวมทั้งหมด ห้า หลัง ได้รับความเสียหายที่บริเวณหลังคา ซึ่งเป็นแผ่นกระเบื้องแตกและเปิดออกนะคะ ฝ้าแตกทะลุจนน้ำฝนเข้ามาด้านใน นอกจากนี้ยังมีโครงหลังคาโกดังเก็บอะไหล่รถมือสองซึ่งเป็นที่ร้าง ได้พังลงมาทับบ้านเรือนประชาชน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองบางบัวทองมาสำรวจความเสียหาย บ้านที่ได้รับผลกระทบค่ะ นอกจากนี้เทศบาลนะคะยังได้ลงพื้นที่สำรวจในจุดอื่นๆ ที่ได้รับความเสียหายอีกหลายจุดคือ หนึ่ง หมู่บ้าน ปอผาสุกนิเวศ สอง วัดละหาร หลังคาวัดหลุดแล้วก็แตก สาม ตลาดสดเทศบาลเมืองบางบัวทอง กระเบื้องหลังคาหลุดและแตก สี่ เสากระจายเสียงสัญญาณประชาสัมพันธ์หักล้ม ห้า อาคารพาณิชย์ปากทางโรงพยาบาลบางบัวทอง กันสาดพังหลุดเสียหาย หก ห้องประชุมชั้นห้าของเทศบาลเมืองบางบัวทอง ชั้นหลังคาหลุดกระจกหน้าต่างแตกทะลุทั้งหมด ระบบไฟฟ้าเสียหายทั้งชั้น เจ็ด ต้นไม้ล้มกีดการจราจรหลายชุมชนและต้นไม้ทับรถบัส รถประชาชนเสียหายหลายคัน เบื้องต้นทางเทศบาลเมืองบางบัวทองได้ประชาสัมพันธ์ให้ประธานชุมชนแต่ละพื้นที่เก็บรวบรวมรายละเอียดความเสียหาย และให้พี่น้องประชาชนเดินทางเข้าร้องทุกข์ที่เทศบาล ได้ในวันพรุ่งนี้เวลาทำการเพื่อทำการเยียวยาเรื่องค่าเสียหายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ